ก็แสดงความยินดีอนุโมทนากับข่าวการสถาปนา เนื่องจากสมเด็จพระมหามุนีวงศ์มีพระจริยวัตรงดงามสะอาดบริสุทธิ์ พระเมธาวินัยรสท่านบอกว่าเท่าที่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวและเท่าที่ได้รับฟังจากลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดนั้น สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ท่านไปไหนมาไหนไม่เคยไปด้วยรถส่วนตัวนะคะ
ครับแต่จะใช้รถของทางราชการอย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากว่าพระเถระเนี่ยเป็นกรรมการมหาเถระสมาคมทุกรูปก็จะสามารถใช้รถของทางราชการได้คือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์เสด็จประชุมก็จะใช้รถของทางราชการเท่านั้นครับ
นอกจากพระองค์จะไม่ใช้รถส่วนตัวคือไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยนะคะยังมีข่าวด้วยว่าพระองค์ไม่สะสมเหรียญค่ะแม้แต่เหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจารโรที่พระองค์เป็นศิษย์และจริงๆพระองค์ก็เป็นประธานมูลนิธิพระอาจารย์ฟั่นอยู่ด้วยเนี่ยค่ะทางพระเมธาวินัยรสท่านบอกว่าเท่าที่อาตมารับฟังมาไม่เคยได้ยินว่าพระองค์สะสมเหรียญแต่จะมีเหรียญหลวงปู่ฟั่นแจกจ่ายญาติโยมส่วนการจัดสร้างพระเครื่องนั้นเท่าที่ทราบก็คือทางวัดจะสร้างเพื่อแจกญาติโยมที่ไปสักการะก็จะมีเหรียญพระพุทธอังคีรสซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถมีเหรียญสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบแปดแล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรพระรูปรัชกาลที่ห้าเป็นต้นเท่านั้นนะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขณะที่ในส่วนของพระอนุชาของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบพระเทพสุเมธีสุปฏิปันโนราชบุรีปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีฝ่ายธรรมยุตและท่านก็ยังเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสุริยวงศารามพระอารามหลวงด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ใหม่ค่ะพระเทพสุเมธีท่านบอกว่าครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมดเก้าคนด้วยกันนะคะ
คือมีผู้ชายสี่คนมีผู้หญิงห้าคนนะครับพระเทพสุเมธีเนี่ยเป็นบุตรชายคนที่สี่ส่วนสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเป็นพระพี่ชายนะครับเป็นบุตรชายคนที่สองในวัยเด็กสมเด็จพระสังฆราชไปเรียนหนังสืออยู่กับพระปิตุลาก็คือคุณพ่อที่เป็นนายทหารที่ลพบุรีหลังจากนั้นอายุได้ประมาณสิบปีก็ทรงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดตรีญาตินะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีหรือว่าวัดใกล้บ้าน พอพระองค์ท่านมีอายุห่างกับอาตมาก็คือพระเทพสุเมธีเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีเนื่องจากว่าเป็นลูกคนที่สองนะครับสมัยทรงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดตรีญาติเนี่ยนะครับ ก็ได้